ท่าน
เบิกทางให้ราชบุตรกลับแผ่นดินรองวิสัยนะ
ขุนศึก ท่านที่พูดอะไร เป็นผู้หลักผู้ใหญ่พูดจาเลอะเทอะบอกว่า
ทำไม
มีความเห็นต่อคนอื่นเขาบ้างหรือเปล่า โอ้โห แต่กระหม่อมฉันก็เห็นด้วยพระเจ้าค่ะ
อ้าวนี่ท่านมันก็เสือกเหมือนกัน ฮะ
หยุดได้แล้ว
พวกท่านกลับเถอะ
ไม่ได้ถาม
เมืองนี้ปากเหม็นทั้งเมืองแน่ พูดอยู่กันนะกูจะบ้ากันนี่แกฮะ
ไม่ต้องออกความคิดเห็นจะได้หรือเปล่า
น้องพี่
เสด็จพี่เบคะ
ว่ายังไง
วันนี้พระคู่มั่นเสด็จมา น้องรุ่งทิพย์น่ะ ยังไม่ได้เตรียมของขวัญต้อนรับเจ้าพี่รุ่งสุริยาเลย ถ้าเป็นเช่นนั้น
ลุงทิพย์
วันพรุ่งนี้3 โมงเช้า หม่อมฉันรุ่งทิพย์ จะขอทรงอาชา เพื่อเป็นของขวัญ ต้อนรับพระคู่มั่นจะได้หรือเปล่าเบคะ
ลูกทิพย์
หม่อมฉันตั้งใจเอาไว้เบคะเจ้าพี่
เดี๋ยว
ลุงทิพย์ มันจะดีเหรอน้อง
เจ้าพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่า
ทำไมแล้วเบคะ
การที่จะทรงอาชาได้ต้องเป็นผู้ชายอกสามศอกเจ้าเป็นผู้หญิงมันอันตราย
ขอเดชะองค์หญิง
ว่ายังไง
กระหม่อมฉันคิดว่าการทรงม้าขององค์หญิงนั้นหม่อมฉันเห็นไม่เหมาะไม่ควร
จะไม่ให้หญิงทรงม้า
หม่อมฉันอยากให้องค์หญิงเปลี่ยนจากทรงม้า เปลี่ยนเป็นปั่นจักรยานได้ไหมพระเจ้าค่ะ เพราะว่าเขามีปั่นเพื่อพ่อปั่นเพื่อแม่ องค์หญิงก็ปั่นเพื่อหม่อมฉัน เพราะการปั่นจักรยานนั้น
ไหน
มันทำให้
โอ้โห
สรีระของเราได้เคลื่อนไหว
เอาละครับ ไอ้ท่านจ้องนะครับ
อย่างช้าๆ
เฮ้ย ไม่เอาอะ นึกไปนึกมาไม่อยากขุดทองอะกู
หรือว่า ทั้งสี่พระองค์ที่มา จะให้หม่อมฉันปั่นให้ดูไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง แหม
โน่นโน่นโน่นเขาเรียกไปปั่นแล้ว
เออ
ปั่นจักรยานไปด้วย
ปั่นจักรยานไปด้วยไป
ปั่นไปด้วย
โอ้โห
แหม
แม่
กลัว
ลักษณะนี้น่าจะปั่นมา7 ย่านน้ำเลยเนี่ย
ลักษณะเนี้ยปั่นไม่ถึงเส้นชัยด้วย
ทำไม
มีผัวกลางทางแน่
พระองค์ไหมคะน้ำพึ่งของฉันเนี่ยขออนุญาตไปทำภัตตาหารเพื่อจะมาเสวยเปิดมาถวายพระคู่มั่นขององค์หญิงได้หรือเปล่าไหมคะ
แม่ ไม่ต้องไม่ต้องการทำอาหารนะมีแม่ครัวอยู่แล้วเอางี้นะพวกเจ้าเนี่ยไปจัดงานให้เรียบร้อยตรวจดูภายในงานก็พอ
ได้เลยไหมคะน้ำมันฉันดูแลนะไหมคะ
ไป เป็นยังไงบ้างเพื่อนถูกใจบ้างไหมล่ะ
มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้แหละ
ลักษณะจะไม่ถูกใจนะพี่อ่ะ
เจ้าพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเบียค่ะ
เสด็จพี่ ไม่ได้เลยนะ
วันพรุ่งนี้หม่อมฉันตั้งใจจะทรงอาชา ยังไงหม่อมฉันนะก็ทำได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือว่าชายความสามารถเดี๋ยวนี้ก็เท่าเทียมกันแล้วเบียค่ะ
เจ้ามั่นใจแล้วใช่ไหม
เราก็อยากดูเหมือนกันนะเพื่อน
มั่นใจสิเบียค่ะ
เอาถ้ามั่นใจแล้วก็ได้คุณผาเมือง
พะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปจัดประพิธีให้เรียบร้อยเพราะว่าพรุ่งนี้น้องสาวเราจะส่งอาชาให้พวกมันดูทำให้เรียบร้อยเข้าใจหรือเปล่า
รับได้ก้าวกระหม่อมทูลลาเลยพะยะค่ะ
ส่วนท่านไปเป็นคนช่วยขุนผาเมืองส่วนทหารทุกคนก็ตรวจดูเวรยามให้เรียบร้อยด้วย
นี่จะบ้า ทูลลาพระเจ้าค่ะ
โชคดี
ปั่นจักรยานไปด้วยนะแก
เพื่อน
ปั่นไป
เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนนะไปพักกับเรา เราจะพาเพื่อนไปพักในที่สบายส่วนรุ่งทิพย์กับรุ่งสุริยา ก็เจรจาพูดคุยสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน
พี่ค่ะ
คะ
เดี๋ยวพี่ไปก่อน
เสด็จพี่ไม่ต้องเป็นห่วงไปพักผ่อนก่อนเถอะเพคะ
ไป ไปไปไป
ก็หมดฉันฝากเสด็จพี่ทั้งสองด้วยนะพี่ค่ะ
ไป
และไอ้สองตัวนี้อยู่ด้วยกูว่าจะหลับได้นอนเนี่ยคืนนี้
เฮ้ยดูเป็นไรหงุดหงิดอะไรล่ะหนังข้าหลวงไม่ดีเดี๋ยวกูจัดให้ใหม่มึงก็ทำหน้าดีๆดิ เอ้ยหามาเร็ว
ถ้าไปเล่นมึงเอากันจริงใช่ไหมเนี่ย